สวัสดีครับแฟนเพจT&T Gadget Shop นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำรีวิวนะครับติดฟิล์มกระจกงานจอโค้งข้างนะครับมีรุ่นไหนๆบ้างที่เป็นจอโค้งข้างท่านไหนที่ใช้อยู่นะครับสำหรับสินค้าเพจเราติดแล้วใส่เคสได้ปกติไหมมีปัญหาเกี่ยวกับการติดแล้วเป็นยังไงบ้างติดแล้วใส่เคสเป็นยังไงมาดูกันครับเริ่มเลยนะครับผมนะครับสินค้าเพจก็จะเป็นงานจอโค้งข้างนะครับก็มีหลายรุ่นนะครับตระกูล Reno นะครับ Oppo แล้วก็ Vivo Series V นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับ Samsung หรือว่า Infinix ต่างๆนะครับสนใจงานจอโค้งกาวเต็มนะครับแบบโค้งข้างนะครับติดแล้วไม่ดันเคสนะครับติดยังไงมาดูกันนะครับโอเคครับได้สินค้าไปแล้วก็ทำตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ลอกแผ่นกาวออกนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งให้เหมาะสมนะครับ ได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับลูกค้าก็ ใช้นะครับ ตัวแผ่นรีดกาวรีดได้เลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ เนี่ย ตัวรีดกาวตัวกาวก็จะติดหน้าจอแบบนี้นะครับผม รีดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ด้านข้างนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับลูกค้าก็ ลักษณะนี้นะครับ แง้มกระจกค้างไว้นะครับ ให้ตัวเนื้อกาวคลายนะครับแล้ววิ่งไปหากันนะครับ วิธีแก้อากาศตกค้างนะครับหรือว่า ตัวรีดแล้วอากาศตกเหลือในแผ่นหน้าจอนะครับให้ลูกค้าแง้มฟิล์มกระจกไว้นะครับ ให้อากาศด้านนอกนะครับวิ่งเข้าไปหาอากาศด้านในแบบนี้นะครับ แง้มค้างทิ้งไว้เฉยนะครับไม่ต้องยกมากนะครับอาจจะทำให้กระจกแตกได้นะครับ นี่นะฮะ พอเนื้อกาวเข้าไปหาแล้วลูกค้าก็รีดอากาศจากด้านนอกเข้าด้านในได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่างานกาวเต็มนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าจะเห็นนะครับว่าเนื้อกาวอยู่ประมาณไหนนะครับ เนี่ย ลูกค้าก็รีดได้เลยนะครับ ตัวเนื้อกาวนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าตกค้างไว้ก็แง้มไว้ก่อนนะครับ แง้มค้างไว้นะครับให้อากาศด้านนอกวิ่งเข้าหากาวด้านในนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ แง้มได้นะครับ ติดง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ตัวอากาศด้านนอกนะครับ วิ่งเข้าหาตัวฟองอากาศด้านในนะครับ ลูกค้าก็รีดออกปล่อยลงนะครับ เนี่ย ตัวนี้กาวไว้เป็นแบบนี้นะครับลูกค้าดูนะครับ ได้มุมอย่างนี้ลูกค้าก็รีดยาวเลยครับ เนี่ย เรียบร้อยครับผม มาด้านมุมอย่างนี้ถ้าติดไว้แบบนี้ลูกค้าก็ทำเช่นเคยนะครับ แง้มขึ้นไว้นะครับ แล้วก็รีดด้านในออกมาด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ หรือว่าใช้ตัวปลายผ้านะครับ รีดอากาศให้ตกค้างออกมานะครับ สินค้าสามารถติดเองได้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ งานจอโค้งข้างมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ ลูกค้าดูนะครับ งานจอโค้งติดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่ฮะ โค้งข้างนะครับ ลงขอบจอนะครับ ติดแล้วนี่ฮะได้งานมาแบบนี้นะครับ การสแกนด้วยมือสแกนใบหน้าได้ปกตินะครับ ทีนี้ใส่เคสแล้วเป็นยังไงนะครับ เราจะมาดูกันว่าใส่เคส TPU หนาแบบนี้นะครับ ใส่แล้วจะ ทำการดันมุมดันขอบไหมนะครับ นี่ ปกติครับให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้เคสคุมสูงนะครับ มุมหัวท้ายนะครับ ลูกค้าดูนะครับ จะรับกับเคสพอดีนะครับ ไม่ดันมุมบนมุมล่างหรือขอบด้านข้างนะครับ งานต่อไปครับ ถ้าเคสแบบนี้ใส่แล้วผ่าน และถ้าเป็นงานอย่างนี้นะครับTPU หนานี่มุมการกระแทกแบบนี้นะครับ งานแฟชั่นแบบนี้สวยๆนะครับ ถ้าเป็นแฟชั่นใส่แล้วเป็นไงนะฮะ ลองได้เลยครับ ก็ใส่หัวด้านบนก่อนก็ได้นะครับ หรือด้านล่างก่อนก็ได้ครับ กดครับ นะฮะให้ลูกค้าดูนะครับ ดูงานของเรานะครับ ติดแล้วไม่ดันขอบไม่ดันมุมนะครับ เป็นยังไงนะฮะเนี่ย มุมจะรับกับหน้าจอนะครับ ตัวเคสคุมสูงจะรับกับเคสกับฟิล์มนะครับทำให้เวลาเครื่องตกหล่นหน้าจอไม่แตกนะครับ ฟิล์มกระจกสามารถปกป้องหน้าจอได้นะครับ เคสสวยๆอย่างนี้เพจเรามีนะครับเสร็จไปแล้วแบบที่2นะครับ ดูงานถัดไปนะครับ แบบนี้นะครับ งานแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับ ใส่แล้วเป็นยังไงนะฮะอันนี้เป็นงานซับกำมะหยี่นะครับ คุมสูงแล้วกันนะครับ หน้าจอนะครับ ไม่ดันนะครับ ลูกค้าดูนะครับ มุมหัวท้ายนะครับฟิล์มกระจกไม่มีฟองอากาศลอยขึ้นมานะครับ ใส่แล้วไม่ดันเคสนะครับไม่ดันมุมไม่ดันขอบนะครับ ใช้งานปกตินะครับเนี่ย ลูกค้าดูงานของเพจนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นนะครับ งานประกบนะครับแบบหนาเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้ประกบ กันกระแทกนะครับแบบ ขาตั้งได้นะครับเพจมีสินค้าอยู่3แบบนะครับ สนใจงานตัวไหนทักมาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้หรือไม่ขอบสูงแบบนี้ เคสหนากันกระแทกแบบแข็งแรงสุดๆใส่แล้วเป็นยังไงนะครับลองนะครับ ยังไงเอ่ยนะครับดูนะครับผมเป็นยังไง ปึ๊บนะครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับให้ลูกค้าดูนะครับหัวมุมท้ายนะครับ หน้าจอนะครับบนล่างนะครับ ติดแล้วไม่ดันเคสนะครับขอบตัวด้านข้างจะคุมสูงหน้าจอจะรับกับตัวเคสนะครับทำให้ตัวเครื่องเวลาตกหล่นหน้าจอไม่แตกนะครับ สนใจสินค้าทักเพจได้เลยนะครับสินค้ามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสำหรับฟิล์มกระจกจอโค้งนะครับงานเกาเต็มทั้งแผ่นแท้นะครับติดแล้วสแกนนิ้วมือได้นะครับสแกนใบหน้าเร็วนะครับสแกนนิ้วมือเร็วเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มกระจกนะครับรวมถึงใส่เคสได้ทุกแบบนะครับไม่ดันขอบไม่ดันมุมนะครับลดปัญหาการ เปลี่ยนฟิล์มบ่อยคือติดฟิล์มแล้วซื้อเคสมาใส่ไม่ได้นะครับสินค้าเพจ ใส่เคสให้ดูเลยครับติดแล้วใช้งานได้ไหมปกตินะครับโอเคครับรีวิวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ